คลิปใหม่มาแล้ว
เหงื่อแตกซิก
เช็ดติมา เช็ดละ เหนื่อยจริง ขอบคุณจ้ะ ดูจน
ได้ยังพี่ตี เรียบร้อยแล้วครับ ได้ยัง กินเลยพี่กินเลย
น่ารัก รีบกลับพี่โก้คนที่บ้านเหรอ บอกไปดิใจไม่ได้อยู่ละ
แล้วทำไมไม่กินข้าวล่ะกินมาม่าให้ผมโดนด่าอีก ให้ผมโดนยุดว่าอ่ะ
หนูก็บอกไม่ต้องห่วงกับพี่โก้หนูน้ำหนักขึ้น
ข้าวก็มีกินก็ไม่กิน
ไม่หนูอยากกินมาม่า
ก็จะต้องกินมาม่าให้จะโดนด่าให้ยุดมาว่าทำไมบ้านโกติไม่มีข้าวกินเหรอ
มีหนูก็บอกว่าพี่โก้มีข้าวกินหนูอยากกินมาม่าเอง
หัวจะปวด พอเสร็จแล้วก็ลงไปดิลงไปเปิดไฟก็ดูไปไปเปิดไฟ
เปิดแป๊บเดียวไม่ต้องเปิดหรอก
<laughs> เอออยากเปิดไปเปิดยันเช้าก็เปิดไป
เบอร์เจวัดวิโก้แทนได้ไหม เปิดตรงไหนนะคะ ไปไปไป พี่โก้กินก็มีทับทิมกับส้มโอ
อ่ะลงไปลงไป อยู่จ้วงกันเลยพี่ไม่ไหวแล้ว
กินแล้วเหรอหรือว่าอะไร
ก็เพิ่งกินข้าวเมื่อกี้ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราไปต้มมาม่ากินกันให้เพื่อน
อากาศจะร้อนต้องมาใส่สูทอีกกูปวดหัวจัง
อากาศก็หนาวคนข้างๆก็ไม่มี ไป โอ้ย
น้องบอกพี่ๆเขาเก็บเหรียญได้นะเก็บเหรียญตรงใจส้มได้นะ นั่นแน่เอาไฟไปด้วยเอาไปทำไมเอาไปด้วย <laughs> กลัวหน้าจะไม่ขาวว่างั้น แล้ววันนี้ปลูกอะไรเพิ่มมาไหม
โอ้โหเพิ่งจะถึงอุ้ยเดินยังขาสั่นอยู่ ไม่มีแรง
ไปโดนอะไรมาไปเป็นอะไรมาไปล้มอะไรตรงไหน
เดินแทบจะเปิดตรงไหนนะคะ
กล้องเลยหนูเห็นกล้องไหมกล้องอ่ะมันมีปลั๊กอยู่อ่ะ
เห็นกล่อง
ปลั๊กสีดำๆอ่ะ
มันมีสองสายอะค่ะ
ก็ลองดูสิคะสายไหนสายไฟ
โอ้ยไฟดูดโอ้ยไฟดูด
ถ้าสายยังไม่ติดอีกสายก็ต้องติด
อะไร ปลั๊กยังไม่ติดเลย โอ้ย
ถ้าปลั๊กไม่ติดแสดงว่า ปลั๊กไฟตรงโคนเสาไม่ได้พี่เพชรอยู่บ้างพี่เพชรอ่ะ
ไม่ต้องเปิดหรอกหนูว่า
ไม่ใช่ลองบอกพี่เพชรอยู่บ้างพี่เพชรอ่ะ
เขาทำงานหรือเปล่าควร
บอกพี่เพชรเสียบไฟหน่อย
ไม่เอาอ่ะ
บอกพี่มาเนี่ยเดี๋ยวไปหาเพชรไปหาเพชรเดี๋ยวพูดเลย
ไม่เอาอ่ะ
นั่งอยู่ตรงนั้นป่ะนั่งอยู่ที่ทำงานป่ะ
ไม่มีค่ะ
ไหนอ่ะบอก
ไม่มีไม่ต้องหรอก
ไม่ใช่ก็ขอสายเพชรหน่อย
ฮะ ขออะไรนะคะ
พี่เพชรอ่ะพี่เพชรอ่ะขอคุยพี่เพชรหน่อย
ไม่เจอไม่มี
ค่ะหนูไปที่โคนเสาไฟอ่ะที่มีสวิตช์เยอะๆอ่ะ
มีแต่โคนต้นไม้อ่ะ
ที่ เนี่ยนะ ไปที่เขาทำงานกันอ่ะไปที่เขาทำงานไปที่เขาทำงาน
เขาทำงานตรงไหนกันคะ
ก็ที่ห่อของอ่ะที่ไอ้เพชรห่อของอ่ะค่ะ
ตรงนี้เหรอคะ
ไหนวะ ใช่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  มันจะมีเสานั่นแหละเสานั้นแหละเสานั้นแหละมันจะมีปลั๊กอยู่เห็นป่ะ ปลั๊กอยู่แถวนั้นอ่ะเสียบปลั๊กอันหนึ่ง
ปลั๊กอยู่แถวนั้นปลั๊กไหน
ปลั๊กสายดำๆอ่ะปลั๊กที่มันมีอยู่แถวนั้นอ่ะเสียบ สายใหญ่ๆอ่ะค่ะ ลองเสียบนี้
เออติดเลย
เห็นย่างเห็นย่างเออ ไปเพราะว่าที่นี่เวลาไม่มีใครอยู่ให้ถอดปลั๊กให้หมดมันเปลืองไฟ เพราะว่าผมเป็นคนจ่ายตังค์ไง
อ้าวแล้ว พี่ก็แล้วในกล่องก็คือชักปลั๊กออกไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ หนูก็แค่ชักปลั๊กออกแค่นั้นเอง
ไม่ ชักออกกลับมา อ๋อดับดีวะ อ๋อโอเคดูละ
ก็แค่เวลาหนูปิดหนูก็ชักปลั๊กออกแล้วก็ปิดฝาเหมือนเดิมเพราะกันฝนตก
สวยไหมคะ
รดน้ำไปยังหรือว่าฝนตก
เปียกแล้วค่ะ
พี่เอ็มน่าจะลดแล้วล่ะ
เอ็มก็จะลดละหนูกลับดึก
ค่ะ ขับแพไปดูที่ต้นไม้ให้เขาดูที่ต้นไม้ หนูไม่ได้เช็ดหน้ากล้องหรอก
แต่แป๊บนึงใจเย็นพี่
เวียนหัวค่ะอยู่ดีๆค่ะ
สวยไหมจ๊ะ โอ้ยอ่ะ อันนี้มันลงไปในหลืบหน่อยเนาะ เหมือนดอกบาน
ไม่เป็นไร
เฮ้ยพี่โก้ ไล่อันที่บอกจะไว้บนระเบียงอ่ะ
ก็หนูไม่เอาขึ้นไปไงไอ้กิ้งหนูแขวนอยู่ไหนแล้วน่ะ ขวามือน่ะขวา
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ้ที่มันต้องโดนแดดอ่ะ
น่าจะอยู่ตรงกุหลาบอะค่ะหน้าบ้านอะ
<laughs> มันโดนแดดปะเนี่ย
ยังหนูก็ออกสิหนูก็ออกแล้วขึ้นแมงบน เข้าแล้วนะโอเคเดี๋ยวพี่เข้ารายการก่อนนะ
โอเค bye bye สู้ๆจ้า
บ๊ายบายครับ
ไปจะเจอทิ้งฉันไว้ดีกว่า แล้วถูกต้อง นี่แหละ นี่ก็ปีนขึ้นไปข้างบนมา สวยจ้า ฝีมือพี่โกะ พื้นใบไม้เต็มแล้ว กว่าตอนนี้อาจจะล้มอีกรอบนึงค่ะ <laughs> จะเดินขึ้นข้างบนไปเอามาม่ายังขาไม่ค่อยมีแรงเลย รอยเข็มดิ ใช่แต่วันอื่นหนูกวาดให้เมื่อวานก็กวาดไปแล้ว โหกวาดปุ๊บ ลมมาพรึบเลย ไม่รู้มันทำเพื่ออะไร เอ้าไม่เค ไม่กันมุมนี้สวยใช่ไหมคะ ไม่ขยันค่ะหนูไม่ใช่คนขยันอะไรขนาดนั้น ต้น อันนี้คือเราสามารถตัดได้เลยไหมคะ ยังไม่มีแจกันเลยอะ รอพี่โก้ทำคาเฟ่ก่อน เขามีแพลนจะทำอยู่ใช่ไหมคะ ใช่ดิ เจอหนูแน่ เจอหนูออกแบบโลโก้แน่ ตั้งชื่อไหม บ้านสวนคาเฟ่เลิศเลยอะโอ้ยชื่อน่าจะซ้ำคนอื่นปะ โคที่คาเฟ่นี่ <laughs> โนโกตินะคะ โคที่คาเฟ่ <laughs> ผมว่าคงกินชายเลยนะ รู้ปะน่าจะขาดทุน ชาที่ขายน่าจะหมด ไม่ได้ขายดีนะ อยู่ในท้องหนูหมดอะ โกแอนมินคาเฟ่ไบโกคาเฟ่ ตลกอ่ะ โคที่คาเฟ่เนี่ยโกติโนโกตินะโคที่ อินเตอร์โคที่คาเฟ่ แล้วก็ทำเป็นเขียนชื่อเป็นตัวเขียนอะตัวเขียนภาษาอังกฤษ โคที่ คาเฟ่ นี่ ใส่ใบไม้ไปหน่อย ก็ใส่แคคตัสกับใบไม้เกาะไป เป็นรูปเล็กๆข้างๆโลโก้ น่าจะสวยเนาะโคที่ชื่อร้านที่โคที่ ยึดใบมินคาเฟ่ <laughs> อาเจียม แบบนี้ work เลยครับจ้ะโคที่นี่นะอินเตอร์จัดเลยอะ โกติคาเฟ่มันไทยไปปะ เราเป็นแบบคาเฟ่แล้วโคที่ คุณโคที่ ไม่ไหวละ ลิเวอร์พูลคาเฟ่เสียงม้าคาเฟ่ K&M คาเฟ่ ก็เลิศนะ เขาจะทำตอนไหนก่อน <laughs> พี่โก้ยังไม่มาค่ะ ดีครับช่วยกันทำมากินจ้า ลงเรือดำเดียวกันละ ไม่รู้เลย ช่วยเขาทำอะไรได้ก็จะช่วย แต่ว่าก็ นั่นแหละหนูก็อาจจะต้องยึดตัวเองเป็นหลักก่อนเพราะว่า หนูขอเอาเรื่องเรียนให้มันรอดก่อน <laughs> ลำพังเรียนยังจะไม่รอดเลยค่ะ แต่ว่าถ้ามีเวลาว่างหรือว่าตรงไหนที่แบบพอจะช่วยได้ก็จะพยายามช่วยค่ะ อันไหนที่เราพอจะพร้อม support เขาได้แบบเฮ้ย พอจะช่วยคิดนู่นคิดนี่ได้หนูก็ช่วย แต่เดี๋ยวยังไม่ได้เต็มที่มากเพราะว่าเรื่องเรียนเราก็ ใช่ ใช่ เรายังอยู่ในประเทศที่ใบปริญญาค่อนข้างจะสำคัญ ถ้าไปต่างประเทศบางที่เขาไม่ได้วัดกันด้วยใบปริญญาแล้วอะ น้อยเรามีใบปริญญาติดตัวไป ออกไปข้างนอกจะได้ ทำอะไรได้บ้าง เรือต้องลำใหญ่นะครับไม่งั้น พี่ก้องคนใหญ่ ความคิดดีเป็นผู้ใหญ่ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวที่หนูนั่งอย่างเงี้ยไม่ใช่อะไรนะหนูเป็นนั่งเท้าคำเสื้อมันบรึบอะ หลังไม่ใช่ละ เก่งลูกขอบคุณค่ะทานข้าวยังคะหนูทานก๋วยเตี๋ยวไป4 ชามค่ะ เรียนเป็นหลักว่างก็ support กันถูกค่ะสองคนทำหน้าที่อะไรถูกค่ะ เรียนปีอะไรแล้วคะเรียนปีหนึ่งอยู่เลยค่ะหนูได้กี่ใบแล้วยังไม่ได้ทั้งใบเลยค่ะ เป็นคนนครนายกค่ะ เมื่อคืนเสมอใครเลี้ยง ครับเดี๋ยวทำด้วยกันเดี๋ยวรอดูเลยค่ะ รอดูแบบไลฟ์ทำอาหารเลย จริงๆ ถ่ายคลิปไปด้วยเลยก็ดีนะ มันได้แบบสองอย่างเลยเดี๋ยวชวนพี่โกะถ่ายดีกว่า เผื่อเขาจะไปลง YouTube ของเขา แอปแดงเขา เผื่อคนดูเยอะก็จะได้รายได้เข้าเขาด้วย สวยน่ารักครับ ขอบคุณครับไปเอามาม่ามาต้ม ถูกต้อง ถูกครับผม น่าจะรายการเปิดครัวเฮียโกะน่าจะดีครับรายการ เผาครัวเฮียโกะ อาจจะยัง หนูไม่ทำครัวเขาพังครัวเขาไหม้หรอก ถ้าอยากทำทำได้ทำนานละ เจอกันในคุกหนูโดนแน่เลยเจตนาไม่ดี ทำไมหนูพูดจีนเก่งจังคะ หนูพูดได้เพราะหนูดูซีรีส์ค่ะแต่ว่า ตอนนี้เรียนภาษาจีนที่ศรีปทุมค่ะ现在我学习汉语在十八顿大学。
我是大一学生น้องมินรบกวนติดตามพี่กลับด้วยนะครับ ทุกคนที่หนูติดตามดิคิดถึงพี่โกะค่ะ คิดถึงเหมือนกันครับผม อุ๊ยถ้าเขาได้ยินคำนี้น่าจะแบบ หายเหนื่อย แต่ไม่เคยพูดต่อหน้าเขาเลย อยู่ต่อหน้าเขาหนูพูดไม่ดีกับเขาตลอดเลย คิดถึงพี่ไหมหนูก็เงียบไม่ตอบ นาทีอย่างเงี้ยกล้าพูดต่อหน้าเขานะโอ้โหแมวอะไรเลยชีวิต ใจฟูแน่ๆถ้าได้ยิน เหงาสิไม่มีคนแก้ เดี๋ยวผมบอกให้เอาว่า อย่าบอกใครนะหนูบอกเขาว่าหนูคิดถึงเขา อ้อ เจ็บ กำลังใจสำคัญโฟกัสพลังบวก อัดไว้แล้วค่ะ โดน ใจฟูแน่เลย เอาพี่โก้มายืนข้างหลังค่ะ อาจจะยังนะหนูกลัวนะเนี่ย น้องมินก็พูดบ้างค่ะพี่เขาจะได้หายเหนื่อย ถามแต่ว่า พี่โก้เหนื่อยไหมพี่โก้เหนื่อยไหมพี่โก้เหนื่อยไหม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 ทุกวัน หนูจะบอกว่าวันที่หนูไปถ่ายช่วยพี่โก้ถ่ายงาน หนูไม่รู้ว่าสิ่งที่หนูทำวันนั้นมันเรียกว่าเรารักเขาหรือเปล่าอยู่ๆมันก็แบบพอเห็นเขาเหงื่อออก หนูเดินตั้งไกลแดดร้อนหนูตากแดดนั้นหนูตากแดดแบบทุ่งนาโล่งๆอ่ะหนูได้เปิดคลิปให้ดูป่ะ ไปถ่ายกลางทุ่งนากันค่ะแดดเปรี้ยงเลยบ่าย 2ยัน5 โมงกว่าก็ตากแดดเลย หนูเห็นเขาเหงื่อออกเขาเหนื่อยนะเขาเต็มที่กับงานมากเลยรู้สึกว่าเฮ้ย แม่งคนอะไรขยันจังเก่งจัง หน้าพี่ดูไม่ค่อยมีความสุขเลย วันนี้ <laughs> ไม่ค่อยสบายค่ะ เอ้ย หนูเห็นเหงื่อเขาออกหนูก็เช็ดเหงื่อให้เขา อย่าเพิ่งเปิดคลิปเพราะเป็นของรายการใช่ มันเป็นทุ่งนาโล่งๆเป็นนา แล้วก็รู้สึกเป็นห่วงเขาแล้วเอ๊ะเขาเหนื่อย เอาน้ำเย็นๆให้เขากินสักหน่อยน่าจะหายเหนื่อย ไอ้ยาดมให้เขาดมหน่อยน่าจะดีขึ้น ใช่ก็เป็นห่วง แดดร้อนเรายัง หนูคอยยืนดูอยู่ข้างๆข้างหลังนะหนูยังเหนื่อยเลยแล้วคิดดูดิเขาแบบ อยู่กันได้ให้เราแดดร้อน ไปได้ตลอดไปนะ แต่ตัวมากๆนะมัน ตั้งคำถามบ่อยๆค่ะอย่างนี้ เสี่ยวเสื้อมันบึ๊บจังเลย ขอบคุณใจส้มค่ะ จะยกมือไหว้ก็กะไร กะไรว่าสั้น เจ็บเด็แล้วระวางลงไปเนี่ยเจ็บเข้าเลยอ้อ สามรอบละ แต่ที่มันแดงข้างเดียวมันจะแดงสองข้าง เราจะไปดับไฟแล้วนะเปลืองไฟ ก็จะชักปลั๊กปิดกล่องแล้วก็ไปเอา มาม่า ดาวคือโอเคไม่กินละไม่เอาละ ไม่กินละไม่กินละ ขึ้นเลยดีกว่าขี้เกียจขึ้นขึ้นลงลง ไปละไปดับไฟกัน ให้ดูอีกรอบก่อนไป นี่หนูขึ้นไปตะปีน มันมีกิ้งกริ้งกิ้งกริ้งด้วยนะอยู่ไหนเนี่ย นี่นี่นี่กิ้งกริ้งอยู่นี่ ไหนอะ ทำไมพี่พีไม่เห็นนี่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 อยู่นี่นี่เห็นปะ แต่ว่าลมมันไม่พัดค่ะ เฮ้ยเอาจะเอากุ้งกริ้งไปห้อยข้างบน หนูบอกพี่โก้หนูอยากได้ เอาสิ เอาเลย เอาสิ เอาเลย ไง ดูมีสีสันขึ้นหน่อยเนาะ เอาให้ดูให้ดูดูนะอีกรอบ เลิศเลยล่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปเนื้อหาสาระบันเทิงอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ